ตั๋วเข้าชมพิธีเปิดซีเกมฟุตบอลเริ่มจองผ่านระบบฟรี 26 พ.ย.นี้ ตั๋วเข้าชมพิธีเปิดกีฬาซีเกมครั้งที่ 33 จะเปิดให้ประชาชนเริ่มลงทะเบียนจองได้ฟรีในวันที่ 26 พฤศจิกายน 2568 ผ่านเว็บไซต์ทางการ www.seagames2025.org ในวันเดียวกันนี้ยังรวมถึงการจองตั๋วของกีฬาประเภททีมเช่นฟุตบอล ซึ่งจะเริ่มแข่งขันก่อนพิธีเปิดด้วย ดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย กกท.เปิดเผยว่ารัฐบาลกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาและกกท.มีความตั้งใจเปิดโอกาสให้ประชาชนเข้าชมพิธีเปิดซีเกมครั้งที่ 33 ซึ่งจะจัดขึ้นในช่วงค่ำวันที่ 9 ธันวาคม 2568 รวมถึงการแข่งขันกีฬาชนิดต่างๆตลอดทั้งมหกรรมโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายพร้อมเตรียมเปิดระบบลงทะเบียนจองตั๋วในวันที่ 26 พฤศจิกายนนี้สำหรับพิธีเปิดที่ราชมังคลากีฬาสถานได้กำหนดจำนวนผู้ชมไว้ราว 20,000 คนโดยจะไม่เปิดเต็มทุกอัฒจันทร์เนื่องจากฝั่งกระถางคบเพลิงถูกใช้เป็นพื้นที่เตรียมงานพิธีการและจุดคบเพลิงทำให้ลดที่นั่งลงประมาณ 5,000 ที่นั่งจำนวนผู้เข้าชมประมาณ 20,000 คนนี้จะจัดสรรเป็นโควต้าประชาชนทั่วไป 10,000 ที่นั่งส่วนที่เหลือ 5,000 ที่นั่งสำหรับนักเรียนนักศึกษาและผู้ด้อยโอกาสขณะที่อีก 5,000 ที่นั่งเป็นโควต้าของแขก VIP ผู้จัดงานและอาสาสมัคร ดร.ก้องศักดิ์ระบุว่าแฟนกีฬาเพียงลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ทางการในวันที่ 26 พฤศจิกายน 2568 ก็จะได้รับเอกสารยืนยันเพื่อนำไปแสดงก่อนเข้าสู่สนามนอกจากนี้วันดังกล่าวยังจะเปิดให้จองตั๋วเข้าชมกีฬาประเภททีมอย่างฟุตบอลด้วยโดยได้รับการกำชับจากนายอรรถกรศิริลัทธยากรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาให้พัฒนาระบบให้ใช้งานง่ายและเข้าถึงประชาชนได้มากที่สุด